เราเนี่ยต้องตั้งตัวเรื่องสแกมเมอร์ให้ได้ แล้วเลิกตกหลุมพรางฮุนเซนในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
แล้วหยุดหยุดทำให้ฮุนเซนสมประสงค์ในการเบี่ยงเบนเรื่องจากสแกมเมอร์ซึ่งเป็นเรื่องขั้วหัวใจของฮุนเซนกลับไปที่ปัญหาชายแดน
อือฮึ
ซึ่งมันจะเป็นปัญหาเรื้อรัง
แต่
ไทยกำลังกลายเป็นผู้เสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ จากการระงับการเจรจาเรื่องภาษีของฝ่ายสหรัฐ เพราะการเมืองสร้างภาพที่ผู้นำของไทยร่วมมือกับกัมพูชา เพื่อจะสร้างปัญหาชายแดนให้ขยายใหญ่ขึ้น ต้องการให้เกิดชาตินิยมขึ้น แม้ว่าจะทำลายเศรษฐกิจ ได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้น แม้จะไม่มีเสถียรภาพการค้าอีกต่อไป ต้องการสร้างภาพลักษณ์หนึ่งวัน เพื่อผลคะแนนเสียงเลือกตั้งครั้งหน้า แม้ว่าจะทำให้ประเทศเสียผลประโยชน์ชาติทางเศรษฐกิจยาวนับสิบปี อีกทั้งจะทำให้ไทยมีความเสี่ยง ถูกนานาชาติมองว่าเป็นประเทศที่พูดอย่างทำอย่างมากขึ้น ทั้งอนุทินและฮุนเซนต่างมีแรงจูงใจตรงกันโดยธรรมชาติ ที่จะเอาเรื่องชายแดนและกระแสชาตินิยม มาใช้กลบข่าวสแกมเมอร์ แล้วแรงกดดันจากสหรัฐ เพราะการตีปี๊บชาตินิยม เท่ากับได้คะแนนเสียง แต่การพูดเรื่องสแกมเมอร์เท่ากับเสียคะแนนเสียงสนับสนุน แถมยังไปทับเท้าหลายๆ คนในฝั่งไทย